อืม อืมเฮ้ยเฮ้ยนี่สิ
สวัสดีค่ะ วันนี้จุฑาพาเที่ยวจะพาไปหาเล็บเหยี่ยวหรือว่าพุทราน้อยนะคะ มาเลยค่ะ อยู่ในกลางป่านะคะพุทรามันจะชอบอยู่กลางป่าค่ะ จะพาไปหาแล้วนะคะ โอ้ยเจอแล้วค่ะอยู่ตรงนั้นค่ะผู้ชม ท่านผู้ชมจุนโอ้โหเยอะแยะเลยค่ะ เยอะแยะเลย นี่ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะเล็บเหยี่ยวผู้ชม กำลังจะเก็บนะคะ ตรงนี้อีกค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวลองชิมดูกันนะคะมันอร่อยอืม อร่อยมากเลยค่ะ พุทราน้อยหรือว่าเล็บเหยี่ยวนะคะ อืมอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเก็บนะคะ เดี๋ยวจุฑาพาเที่ยวจะพาเก็บเล็บเหยี่ยวนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอร่อยมากค่ะ อร่อยมากนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ อันนี้มันยังดิบอยู่นะคะ แต่ก็กินได้ค่ะ กินได้ทั้งเม็ดสุกและเม็ด ไม่ยังไม่สุกนะคะ เม็ดสุกก็จะหวานอร่อยค่ะ เป็นพุทราป่าค่ะ หากินยากนะคะ ถ้าอยากกินเราต้องมาในป่านะคะ ตอนหน้านี้นะคะ นะคะอืมพุทราป่า เดี๋ยวจะพาผู้ชมไปนั่งกินด้วยกันนะคะ นี่ค่ะผู้ชม นี่ค่ะอย่างเยอะค่ะพุทราป่า เยอะแยะไปหมดนะคะ เราจะใส่ถุงไปค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะ นี่ค่ะ มันจะมีหนามคมมากเลยนะคะ เขาเรียกว่าเล็บ พุทราน้อยหรือว่าเล็บเหยี่ยวค่ะ คมเหมือนเล็บเหยี่ยวสมชื่อเลยนะคะ คมสมชื่อค่ะ พอได้เสร็จแล้วเราจะพาไปทานกันนะคะ มาทางนี้ค่ะ จะพาไปทานกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปทานนะคะ เดินตามกันมานะคะ จะพาชมป่าด้วยนะคะ นี่ค่ะ ป่านี้ก็จะมี แถวนี้ก็จะมีที่เผาถ่านด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำพิธีกรรมเผาเผาถ่านนะคะ ตอนนี้จะพาไปกินรสเยี่ยวกันนะคะ ผู้ชม ท่านผู้ชมมาทางนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปร่มกันนะคะ ไปไปกินเล็บไปกินเล็บเหยี่ยวกันค่ะ เนี่ยค่ะ จะไปที่ร่มๆกันนะคะ เพราะว่าแถวนี้มันร้อนมากค่ะ ร้อนมากเลย นี่ค่ะ พอเก็บหอยเสร็จแล้วเราก็หาเล็บเหยี่ยวมากินนะคะนั่งกินเล็บเหยี่ยวกันค่ะโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะผู้ชมกินด้วยกันนะคะ โอ้โหได้เยอะแยะเลยค่ะผู้ชม นี่ค่ะ ถุงเล็บเหยี่ยว นี่ค่ะกินเล็บเหยี่ยวด้วยกันนะคะอืม อร่อยมากเลยค่ะ แต่ว่าเวลากินอ่ะ เรากินทั้งเม็ดก็ได้นะคะหรือว่าคายเม็ดก็ได้ค่ะ เม็ดนี้ก็กินได้นะคะ เม็ดน้อยๆเนี่ยค่ะ นะคะผู้ผู้ชม เราเคี้ยวแล้วก็ คายทิ้งหรือกลืนได้ค่ะ เม็ดนี้อาจจะอร่อยมาก มันจะหวานหวานอมเปรี้ยวค่ะ จะหากินมาก มันจะอยู่ในป่าเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชม แถวในเมืองไม่มีเลยเราต้องมาที่ป่า ป่านี้ก็อยู่แถวไม้ไกลเป็นหินที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เดี๋ยวสักครู่ อี พี หน้าจะพาไปเที่ยว สวนจุฑาพาเที่ยวนะคะจุฑาสวนจุฑานี่ก็จะปลูก เดี๋ยวจะปลูกมะพร้าว เดี๋ยวจะบอกวิธีปลูกมะพร้าวแล้วก็ วิธีปลูก ทุเรียนค่ะ แล้วก็มีขนุนด้วยนะคะเดี๋ยวถ้าคู่คลิปต่อไป เนี่ยค่ะมีหอยด้วยค่ะวันนี้จุฑาจะทำ ไปหาปลาหาหอยมาเสร็จแล้วก็จะไปปล่อยที่วัดนะคะ จะได้บุญกุศลค่ะ ถ้าเสร็จแล้วก็จะ อี พี หน้านะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด แชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ อี พี หน้าจุฑาจะพาไป เผาถ่านกันค่ะแล้ว อี พี ต่อไปจุฑาก็จะพาไปปลูกต้นไม้กันนะคะ